ตามเกณฑ์มาตรฐานสากลเพียง 35 คะแนนจาก 100 คะแนนเท่านั้น โดยหากยังไม่มีการปรับปรุงเงื่อนไขต่างๆ ให้ได้ 60 คะแนนขึ้นไป ภายในเวลา 180 วัน ITSO ก็จำเป็นต้องประกาศในรายงานประจำปี แม้จะได้รับการแจ้งเตือนจาก ITSO มา แต่องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางในประเทศสีทน ก็ยังไม่มีความกระตือรือร้นในการแก้ไข เพราะเห็นว่า ITSO ไม่มีสิทธิ์ก้าวก่ายในการจัดการจราจรภายในประเทศสีทน จนกระทั่งปลายเดือนกรกฎาคม 2545 ITSO ประกาศคะแนนสอบตกเกณฑ์ของประเทศสีทน ซึ่งเรื่องนี้สร้างผลกระทบในวงกว้าง บริษัทท่องเที่ยวต่างประเทศได้นำผลรายงานจาก ITSO มาเป็นเกณฑ์ในการไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปยังประเทศสีทน โดยให้เหตุผลที่ว่าไม่มีความปลอดภัยในการเดินทาง ซึ่งเมื่อมีผลการประเมินด้านการท่องเที่ยวในระดับสากลเกิดขึ้นนะครับ ก็มักจะเกิดปัญหาใหญ่ๆตามขึ้นมา ซึ่งจะอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อธุรกิจการท่องเที่ยว หรือแม้แต่อุตสาหกรรมบริการที่เกี่ยวข้องกับประเทศสีทนครับ อีกทั้งยังหมายถึงความนิยมของบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศ รวมไปถึงผลกระทบเกี่ยวกับรายได้ทางการเงิน ซึ่งจะทำให้รายได้ของประเทศลดลงเป็นอย่างมากครับถัดมาอีกหนึ่งมาตรฐานซึ่งยังคงเป็นปัญหาอีกเช่นกันนะครับ ก็คือเรื่องราวของการอนุรักษ์สัตว์และพืชในท้องทะเลของประเทศสีทนนั่นเองครับ ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ทั่วโลกให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สัตว์และพืชในทะเล รวมถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก โดยองค์กรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโลกหรือ World Environmental Protection Agency หรือ WEPA เป็นองค์กรสากลที่ดูแลสิ่งแวดล้อมในทะเลซึ่งเน้นเรื่องการอนุรักษ์พันธุกรรมของสัตว์และพืชในท้องทะเล ไม่ให้ถูกทำลายไปเพราะการปล่อยขยะสารเคมี ขยะกัมมันตภาพรังสี รวมถึงการประมงที่ไม่ได้มาตรฐาน ทั้งนี้ประเทศสีทน ซึ่งมีโรงงานที่อยู่ชายฝั่งทะเลจำนวนมาก ที่ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมมลภาวะ อีกทั้งมีการลักลอบนำขยะปล่อยน้ำเสียทิ้งในทะเลจำนวนมาก และมีการประมงที่ไม่คำนึงถึงฤดูผสมพันธุ์ของสัตว์ในทะเลทั้งนี้ก็เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศนั้น ขาดการกำกับดูแลที่เข้มงวด ขาดการประสานงานอย่างเป็นระบบ ขาดการบังคับใช้กฎหมายที่เด็ดขาด อีกทั้งยังมีการปล่อยปละละเลยการกระทำความผิด โดยมองว่าปัญหานั้นเป็นปัญหาเพียงเล็กน้อย และไม่มีความสำคัญ โดยองค์กรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโลกจึงได้กำหนดแผนปฏิบัติการระหว่างประเทศ ในเรื่องต่างๆที่เห็นว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนขึ้น ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญคือ การขจัดการทิ้งขยะปล่อยน้ำเสีย และการทำประมงที่ผิดกฎหมาย โดยเป็นแผนปฏิบัติการให้แก่ทุกรัฐ และทุกประเทศนำไปปรับใช้ในปี 2546 ซึ่งใช้ชื่อว่าแผน WEPA ต่อมาในปี 2550 ได้มีกลุ่มประเทศแถบยุโรปเห็นว่าแผน WEPA ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร จึงมีมาตรการออกมาว่าหากพบการไม่ปฏิบัติตามแผน WEPA อย่างเคร่งครัด ก็จะไม่ให้นำผลผลิตที่เกี่ยวกับประมงเข้าสู่ตลาดสินค้ากลุ่มประเทศในแถบยุโรป ซึ่งถือได้ว่าเป็นตลาดสินค้าประมงที่ใหญ่ที่สุดของโลก แผน WEPA เป็นการอนุรักษ์พันธุกรรมทางทะเลในเขตน่านน้ำของประเทศต่างๆ ได้มีการกำหนดหน้าที่ของรัฐบาลให้รายงานเกี่ยวกับผู้ประกอบการด้านประมง ปริมาณขยะและน้ำเสียที่ปล่อยลงสู่ทะเล รวมถึงการรายงานการกำกับดูแลเรือไม่ปรากฏสัญชาติ หรือเรือที่ไม่ติดธงของประเทศไว้อย่างชัดเจน ดังนั้นผู้แทนกลุ่มประเทศแถบยุโรปจึงได้ส่งคณะเข้ามาตรวจสอบประเมินในประเทศสีทน ภายใต้แผน WEPA ถึง 2 ครั้ง ในปี 2551 และปี 2552 โดยหลังจากการตรวจสอบประเมินครั้งที่ 2 คณะผู้แทนดังกล่าวได้ให้ความเห็นว่าจะให้ใบเหลืองแก่ประเทศสีทน พร้อมให้เหตุผลที่ว่าไม่ปฏิบัติตามแผน WEPA สำหรับการได้รับใบเหลืองเพื่อเป็นการเตือน โดยคณะผู้แทนได้ให้ระยะเวลาในการปรับปรุงแก้ไขถึง 6 เดือน นับจากวันที่ได้รับการแจ้งเตือนขึ้นบัญชีอย่างเป็นทางการ และหากไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ อาจจะได้รับใบแดงต่อไป ซึ่งจะทำให้สินค้าประมงทั้งหมดถูกคว่ำบาตรและไม่สามารถนำสินค้าประมงเข้าไปขายยังตลาดสินค้ากลุ่มประเทศแถบยุโรปได้ โดยคณะรัฐมนตรีประเทศสีทนได้มีมติให้มีผู้รับผิดชอบดูแลศูนย์บัญชาการการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล และการป้องกันการทำประมงที่ผิดกฎหมาย โดยมีความร่วมมือจากกระทรวง กรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันที่ 15 มกราคม 2553 โดยมีการดำเนินการตามกฎหมายกับโรงงานและเรือประมงที่ทำผิดกฎหมาย และไม่ปฏิบัติตามกฎมาตรฐานของ WEPA ส่งผลให้โรงงานจำนวนมากตามชายฝั่งไม่สามารถปฏิบัติงานได้ และก็รวมถึงพนักงานอีกกว่า 1,000 คน ต้องว่างงานจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ ผู้ประกอบการโรงงานและชาวประมงในประเทศสีทนส่วนใหญ่ไม่สามารถปรับตัวได้ทันจากกฎเหล็กของรัฐบาลที่กำหนดขึ้น จึงจัดการชุมนุมประท้วงรัฐบาล พร้อมกับปิดถนนทางเข้าหมู่บ้านประมงในเดือนพฤษภาคม 2553 ต่อมาภาครัฐได้ทำการผ่อนผันการตรวจสอบเอกสารให้เหลือเพียง 10 รายการจากทั้งหมด 15 รายการ ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยโรงงานในแถบชายฝั่งซึ่งได้รับผลกระทบแบบมีเงื่อนไข โดยยืดระยะเวลาออกไปจนถึงปลายเดือนสิงหาคม ในเดือนสิงหาคม 2553 รัฐบาลเปิดเผยว่ามีการส่งผู้แทนรัฐบาลเดินทางไปให้ข้อมูลเรื่องความคืบหน้าของมาตรการแก้ไขปัญหาการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและการทำประมงที่ผิดกฎหมายตามแผน WEPA และทางองค์กรดังกล่าวได้ยืดระยะเวลาในการดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไปจากเดิมที่กำหนดไว้ 6 เดือนนับจากได้รับใบเหลืองเป็น 1 ปี คือถึงต้นเดือนมกราคม 2554 เหตุการณ์นี้ทำให้รัฐบาลต้องออกกฎหมายเพื่อกำหนดถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและการประมงขึ้นใหม่โดยมีผลบังคับใช้ทันทีพร้อมกับระบุไว้ว่ากฎหมายประมงฉบับก่อนหน้านี้ไม่มีมาตรการเพื่อป้องกันมิให้มีการทำลายสิ่งแวดล้อมทางทะเลหรือการทำประมงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอีกทั้งเพื่อเพิ่มความสอดคล้องกับการผลิตสูงสุดจากธรรมชาติให้สามารถอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลได้อย่างยั่งยืนต่อไปจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ประชาชนในประเทศสีทนนั้นเกิดการตื่นตัวในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและการทำประมงให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลแต่แล้วเมื่อเดือนมกราคมปี 2554 องค์กรตรวจสอบตามแผน WEPA ได้ลงมติให้คงใบเหลืองกับประเทศสีทนต่อไปอีก 6 เดือนจนถึงเดือนมิถุนายน 2554 ครับ โดยได้มีการชี้แจงถึงเหตุผลว่าทรัพยากรทางทะเลนั้นมีความสำคัญมาก แต่การปรับมาตรการต่างๆ เพื่อเป็นไปตามมาตรฐานสากลในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลของประเทศสีทนยังไม่ดีพอ จึงมีความจำเป็นต้องคงใบเหลืองให้กับประเทศสีทนต่อไป เพื่อให้เวลาในการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องครับ คุณผู้ชมครับ การแก้ไขวิกฤตความไม่เชื่อมั่นครั้งใหญ่เช่นนี้ เวลาที่เหลือจึงไม่มีพื้นที่มากพอสำหรับมือสมัครเล่นอีกต่อไปแล้วนะครับ จากนี้ต่อไปการทำงานเป็นทีมระหว่างภาครัฐและเอกชน จึงมีความจำเป็นต้องทำให้ไวและเป็นมืออาชีพครับ สุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือการสร้างมาตรฐานให้เท่าเทียมกับนานาชาติให้เร็วที่สุด เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับตอนนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับ Step Up ราชการนะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ